สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ สิบสี่ ชุมชนของเรากันนะคะ มาดูกันค่ะ ชุมชนของเราทบทวนนะคะ วันที่หนึ่งเราเรียนเรื่องโรงเรียน โรงเรียนเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ หรือเป็นสถานที่ที่เด็กๆไปเรียนหนังสือนั่นเองค่ะ วันที่สองเรื่องตลาด ตลาดเป็นแหล่ง ซื้อขายสิ่งของต่างๆ จับจ่ายใช้สอย วันนี้วันที่สามเราจะเรียนเรื่องวัดกันนะคะเด็กๆ วัด วัดเป็นสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งนะคะเด็กๆ เป็นสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจทุกคน คนส่วนใหญ่จะนิยมไปทำบุญ แล้วก็ทำทานที่วัดนะคะ สามารถปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรม และวัดยังเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กับชุมชนของเรา แถมยังเป็นสถานที่ที่สงบสุขด้วยนะคะเด็กๆ ไหนใครเคยไปทำบุญที่วัดบ้างคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ เราต้องรู้จักทำบุญทำทานนะคะ เราจะได้มีจิตใจที่ปลอดโปร่งและได้บุญด้วยนะคะ วัดมีลักษณะแบบนี้ค่ะเด็กๆ สถานที่มีโบสถ์ ภาพที่คุณนุ้ยเอาให้เด็กๆดูนี่คือโบสถ์นะคะ ใครอาศัยอยู่ที่วัด พระนั่นเองค่ะ พระหรือพระสงฆ์ท่านจะอาศัยอยู่ที่วัด คอยสวดมนต์และให้เด็กๆไปทำบุญตักบาตรนั่นเองค่ะ การทำบุญตักบาตรเป็นสิ่งที่ดีไหมคะเด็กๆ ดีมากค่ะ เพราะเป็นการทำทาน แบ่งอาหาร เราจะทำจะทำให้เรามีจิตใจดีงามขึ้นนะคะ เพราะเราสามารถแบ่งปันผู้อื่นได้ คุณค่าพระวรสารวันนี้นะคะเด็กๆ ข้อที่สิบเอ็ด ความรัก ข้อที่สิบสาม ความกตัญญู เมื่อเราไปวัด อยู่ในชุมชน เรารู้จัก เราต้องรู้จักแบ่งปันความรักโดยการแบ่งปันสิ่งของ ทำบุญ ทำทาน ตักบาตร นี่แหละคือสิ่งที่เราสามารถแบ่งปันให้ผู้อื่นได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้คุณนุ้ยขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคุณนุ้ยจะมีนิทานเรื่องกุ้งกิ่งไปเที่ยวลาวมาให้ฟังนะคะ ส่วนคลิปนี้คุณนุ้ยขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ